ลายกงล้อนะคะก็จะเป็นอีกลายหนึ่งที่น่าปักมากๆเลยค่ะเราขึ้นต้นเหมือนลายดอกแก้วนะคะแต่ว่าเราจะไม่เก็บ ปลายกลีบดอกค่ะแต่เราจะลงตรงรูกลางแล้วคล้องไปด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้นะคะอยู่ที่ความถนัดซ้ายหรือถนัดขวาค่ะ แล้วก็ เราจะต้องลงจุดกึ่งกลางจุดศูนย์กลางทุกครั้งนะคะแล้วก็คล้องวนซ้ายไปเรื่อยๆเลยค่ะ นะคะค่อยๆปักไปนะคะ ลายปักของกงล้อนะคะเราสามารถปักแบบ ห่างนะคะหรือปักแบบชิดๆถี่ๆได้เลยนะคะส่วนครูแต๋วเองก็ชอบปักแบบชิดๆถี่ๆนะคะแล้วก็วนไปจนเป็น จนครบ วงกลมนะคะ กะระยะให้ความยาวเท่าๆกันด้วยนะคะไม่งั้นวงกลมเราจะไม่สวยนะคะ แล้วเราก็ ปักให้รอบนะคะต่อไปก็จะเป็นเทคนิคนะคะการทำให้มันเป็นวงกลมก็คือการเชื่อมของ จุดเริ่มต้นนะคะก็แหย่เข้าไปตรงกลางรูเลยของลายปักแรก